รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือดินพื้นเดิมที่เราร่วมอยู่ในความรัก อยู่ในศรัทธา นี่คือทางสร้างธรรมซึ้งในคุณค่า สู่การพึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการลูกของพ่อต้องพอเพียงกับผมธนบัตรงามกมลชัยบอส AF7 และวันนี้นะครับก็เข้าสู่วันที่ 4 แล้วที่น้องๆเยาวชนทั้ง 10 คนเนี่ยได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตพอเพียงที่ชุมชนโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา กับโครงการค่ายเยาวชนเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การรำกองยาว ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่มาอย่างช้านาน นอกจากนี้นะฮะน้องๆแต่ละคนเนี่ยจะมาทำจิตใจให้เบิกบานด้วยการตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรเราไปชมกันเลยครับ
ปิดฝาป่ะ ปิด
ครับผมนะฮะตอนนี้นะฮะหลังจากที่เราตื่นแต่เช้านะครับมาเตรียมของที่จะทำถวายให้พระกันทั้งทอดไข่ทั้งหุงข้าวนะครับตอนนี้ก็กำลังจะจัดของใส่ถุงเพื่อถวายนะครับผมก็กำลังเอาไข่ใส่ถุงน้องๆก็กำลังตักข้าวนะฮะ ทุกคนก็ตั้งใจกันมากเลยครับ
เอาปูฟางเยอะนะ
อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารุธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง
ฮะ
ในช่วงเช้านะครับเรามาใส่บาตรร่วมกัน เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ วิถีชีวิตด้วยเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมในชุมชนด้วยที่ทุกคนเนี่ย จะต้องช่วยกันหุงข้าวมาใส่บาตรกันทุกเช้ามารับพร
อืม
แล้วก็ในส่วนของเด็กที่เราให้ฝึกเดินตามหลวงพ่อก็คือ
ฮะ
เด็กได้ออกกำลังกาย
ครับ
เราเดินตามหลวงพ่อ
ครับ
จะค่อยๆเดินเดินช้า
ครับผม
อีกทางหนึ่งก็เหมือนการเดินจงกรมนั่นแหละ
อ๋อมันฝึกสมาธิไปด้วย
เดินแบบมีสติ เดินแบบมีสมาธิ จาน5ใบ เรานำอะไรมานะ
ข้าวหลาม
เรานำข้าวหลามเรา ไข่เจียวเนาะเป็นอาหารในชุมชนนะครับ สำหรับกับข้าวก็ยกขึ้น
อาคันโสทิภาคยังเวลาโสกัสสะ
นี่คือดินพื้นเดิมที่เราร่วมอยู่ในความรัก อยู่ในศรัทธานี่คือทางสร้างธรรมซึ่งในคุณค่าสู่การพึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง นี่คือดินพื้นเดิมที่เราร่วมอยู่ในความรัก อยู่ในศรัทธานี่คือทางสร้างธรรมซึ่งในคุณค่าสู่การพึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง
เอาละเด็กๆวันนี้พร้อมเรียนรู้กันหรือยัง เรียนรู้เรื่องอะไรรู้หรือเปล่า
กองยาว
นี่เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของดนตรีไทยเป็น
ครับ
เครื่องดนตรีพื้นบ้านที่วัฒนธรรมที่นี่เป็นการ ซ้อมเพื่อประกอบพิธีในเรื่องของงานบวชในเรื่องของ การต้อนรับต่างๆเดี๋ยวเราจะได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะครับ
ใช่
เชิญครับ
ครับผม
ถอดรองเท้าก่อน
ถอดรองเท้า เดี๋ยวเราทักทายน้องๆกัน
โอ้โห สวัสด
ดีครับเดี๋ยวเราก็จะมีครูผู้ช่วยนะครับที่รับผิดชอบในเรื่องของการถ่ายทอด
ีครับ
วัฒนธรรมท้องถิ่นมาสู่สถานศึกษานะครับขอเชิญคุณครูปิ๊กครับสวัสดีครับ โอเค
วันนี้นะครับผมนายคมกิจเข้าใจการนะครับเป็นครูโรงเรียนบ้านใหม่โคกพรมแล้วก็เป็นครูผู้ฝึกสอนนะครับนักเรียนตีกลองยาวนอกจากกลองยาวนะครับเราจะมี ลำด้วยนะครับยังไงเรียนเชิญคุณครูจิตนาเพ็ญด้วนแล้วกันครับ เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวขอเข้า โครงการเลยแล้วกันเนาะเพราะว่า เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวครูจะพา นำไหว้ครูก่อน นะครับนำไหว้ครูครูบาอาจารย์ของดนตรีไทยก่อนนะครับ เตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ครับ โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆแล้วก็ครูผู้ฝึกสอนด้วยนะครับ สุดยอดไหม สู้ไหวไหม
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับยังไงน้องๆผู้หญิงนะครับเชิญกับคุณครูจินตนานะครับกับน้องๆผู้หญิงและส่วนน้องๆผู้ชายก็เอาด้านนี้แล้วกันนะครับจะได้อยู่ในโซนด้วยกันก่อนที่จะ ตีในรบกวนไหว้นิดนึงก่อนนะครับ ครับผม ครับผม ก่อนอื่นนะครับพี่ๆจะต้อง ใช้มือกับขา มือกับขาแค่นั้น น้องจะคอยบอกนะครับ ตีตามจังหวะนะครับ จังหวะที่เราตีนะครับก็จะเป็นปะเท่งปะเท่งปะเท่งตึง ปะเท่งปะเท่งปะเท่งตึง ใช้มือซ้ายตบ ปะมือขวาเท่ง รัวตึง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  นั่นแหละครับ เดี๋ยวลองดูจังหวะพร้อมๆกันสักรอบเนาะ นะครับก็ เริ่มครับ จังหวะของฉาบ เนี่ยมันก็จะต่างกัน ครับใช่ไหม
ผม ชอบการตีฉาบมากครับเพราะการตีฉาบตีง่ายครับไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ แล้ว พวกพี่ปีเตอร์ก็ตีกลองยาวไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับแต่เขาก็พยายามครับ
ผมเห็นน้องเขาโห่เป็นครับผมพอด้วยผมอยากจะโห่เป็นบ้างครับ
ใช่ครับมัน
สอนหน่อยได้ไหมครับ
ลองโหดูคราวนี้
มันต้องอย่างเขาใช่ไหม
ใช่ครับตามเลย เอียงคอเลย
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5มาสะบัดจีบตั้งวงบน เปลี่ยนมานะคะ อันนี้เข้ามาลูก แล้วก็ตั้งวงค่ะ อ้าวสลับกันไปสลับกันมาอีกรอบหนึ่งทางนี้ก็เริ่มออกมาปล่อยจีบ นะคะ ถ้าตั้งวงบน แล้วก็จีบกว้างข้างล่าง นะคะ
นี่อยู่ที่เดิมใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เดินลูก เราลำอยู่กับที่ก็ได้เราก็เดินก็ได้นะคะ ขอให้เราย่ำเท้ามันลงจังหวะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
เป็นไงครับพร้อมกันหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมนะครับยังไงก็เริ่มเลยแล้วกัน
โอเค
โอเคนะครับผม
พวกเราพร้อมไหมพร้อมครับเอาไป มะนาว
ลูกสาว
แรง
ลูกเอ๋ยกองยาว
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยครับผมโอ้ยพอดีเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รวดเร็ว ฝึกทักษะได้รวดเร็วมากดีมากเลยครับ
ครับแล้ววันนี้นะครับพวกเราก็ต้องขอบคุณทางโรงเรียนนะครับขอบคุณน้องๆนะครับที่วันนี้สอนพี่ๆให้ได้เรียนรู้นะครับแล้วก็เพิ่มทักษะให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณคุณครูนะครับที่สอนประเพณีนะครับพื้นบ้านให้พวกเราได้เรียนรู้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ลูกของพ่อต้องพอเพียง
นี่คือดินพื้นเดิมที่เราร่วมอยู่ อยู่ในความรัก อยู่ในศรัทธานี่คือทางสร้างธรรมซึ่งในคุณค่าสู่การพึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง นี่คือดินพื้นเดิมที่เราร่วมอยู่ อยู่ในความรัก อยู่ในศรัทธานี่คือทางสร้างธรรมซึ่งในคุณค่าสู่การพึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง
นอกจากน้องๆนะครับจะได้เรียนรู้การรำกลองยาวแล้วในเย็นวันนี้นะฮะน้องๆแต่ละคนเนี่ยจะต้องร่วมมือกันในการทำอาหารมื้อใหญ่เพื่อเตรียมตัวต้อนรับคนในชุมชนที่จะมาร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรเพื่อถวายความเคารพต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันครับ พี่มานะฮะอันนี้คือเดี๋ยวเราจะไปเก็บใบขี้เหล็กใช่ไหมฮะหลังจากที่วันแรกเราตอนเช้าที่เรามาเดินกัน
ใช่ อืม
วันนี้เราก็จะเก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะวันนี้เนี่ยเราจะมีมวลชนในชุมชนเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยเราก็จะต้องเตรียมอาหารเผื่อ
อ๋อ
มวลชนในชุมชนเริ่มต้น
มันเก็บยังไงครับเราต้องเด็ดส่วนไหนฮะหรือไปทางก้านเลยเหรอ
เดี๋ยวเราโน้มมา
เดี๋ยวมีดใหญ่ๆมาฟันลงฟันลง
หักไปได้เลย
อ้าวเอาแต่ช่วงนี้นะ เนี่ย
อ๋อต้องตัดออกไปอีกใช่ไหม
ตัดช่วงนี้
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
โอเค ก็คือมีอ่อนมีอ่อนมีอ่อนมีกึ่งแก่กึ่งอ่อน
อ๋อช่วงปลายมันใช่ไหมกำลังแบบ
ใช่ หลายๆชุมชนเนี่ย เวลามีงานบุญ งานบวชงานแต่งก็มาเก็บอาหารที่นี่
ชิเมโตไซ
ขมมากค่ะ
อันนี้ใบแก่อย่างนี้เขาจะไม่ใช้ทำอาหาร
อ๋อ
เนาะใช้ไม่ได้เราจะต้องใช้ขนาดนี้
อ่อนๆกำลังแตกยอดใช่ไหมฮะ
อ่อนๆกึ่งแก่กึ่งอ่อนใช้ได้นะครับ
อ๋อ
อ่อนมากไปก็ไม่ดีไปเดี๋ยวเราไปเก็บ
คนชิมทุกอย่าง
อะไรนะสายบัวไป เราจะไปลงทุ่งนากัน ลงช้าๆลงช้าๆก็คือให้สังเกต ดอกที่ใหญ่ที่สุด เราเก็บเฉพาะดอกที่ใหญ่ที่สุดเราจะปอกง่าย แล้วเวลาที่ทำอาหารก็จะกรอบอร่อย
ก่อนเราจะมายืมจานยืมช้อนยืมของที่วัดเนี่ยเราต้องมากราบพระกันก่อนรู้เปล่า นี่ กราบ พ่อครับเดี๋ยวจะมาขออนุญาตยืมจานชามครับจะไปจัดงานที่ใช่ครับ โอ้โหดึงซะงั้น โอ้โหขุมทรัพย์ ไปฮึบ
ใครจะเอาอะไรไหมร้านค้าบอกเด้อ
เอานี้10ปิดอ้าวถึงพิธีปิด1 2 3 4 5 6เอ้ยครบเฮ้ย
ไม่กระดกครับ
ขี่ดาฮาเล่ ได้ครับ
ลอกแค่เปลือกบางๆมันออก
เปลือกมันบางมันออกแล้วก็หั่นค่ะ ค่ะแบบนี้แล้วก็ตัดให้เป็นท่อน
ๆแค่นี้เอง
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ เนี่ย
เข้าดงเข้าดง กระดังเข้ากระดัง
ไปหยิบนะครับ
ครับหลังจากรับประทานอาหารเย็นนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่พิธีมงคลนะครับแล้วก็สำคัญมากสำหรับพวกเรานะครับที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับจำนวนหลายคืนด้วยกันนะครับ
ครับผม
นั่นก็คือพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์นะครับซึ่งเป็นผอ.กศน.อำเภอโนนไทยนะครับกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ
ก็ขอพวกเราได้ตั้งจิตทำสมาธินะคะที่จะร่วมกัน ทำพิธีถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนรศิรการ นพภูมิบาทบุญญาดิเร เอกบรมจักริน พระสยามมิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพ่อพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสา ขอบันดาล
ถ้าประสงค์ใด จงเสด็จ ดัง หวังว่าฤหารือไทย ดูจะถวายชัย ชัยโย ลูกของพ่อต้องพอเพียง ครับวันนี้ก็เป็นค่ำคืนสุดท้ายแล้วนะฮะที่พวกเราจะได้พักกันที่นี่นะครับแล้วก็เรามีกิจกรรมมากมายเหมือนเดิมวันนี้เราจะแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆว่าเราได้อะไรบ้างนะ
ตื่นตั้งแต่ตี 4ครับ แล้วก็ได้ไปช่วยพระเดินตามพระไป แบกของให้พระครับ บิณฑบาตครับเดินตามพระไปบิณฑบาตครับรู้สึกมีความสุขใจครับ
ก็ชอบการไปเก็บสายบัวค่ะ
ก็ชอบการตีกลองยาวครับ แล้วก็ชอบการรำแต่รำไม่เป็นครับ
ได้กินข้าวร่วมกับพวกป้าๆน้าอาครับแล้วก็ชอบครับแล้วก็ชอบถวายพระพรของพระเจ้าอยู่หัวครับก็ขอให้พระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญครับ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
จำเอาไว้นั่นคือความสุขที่พอเพียง ไม่อยากให้คิดว่าเราแตกต่างกันเท่าไรแค่ลองได้พูดแค่ลองมาคุยด้วยหัวใจจะเกิดเป็นรักและสา
สำหรับตอนต่อไปนะฮะจะเป็นตอนสุดท้ายของชุมชนโนนไทยแล้วบทสรุปของการเข้าค่ายในครั้งนี้นะฮะจะเป็นอย่างไรและมีความประทับใจมากขนาดไหนติดตามได้ในรายการลูกของพ่อต้องพอเพียงออกอากาศทุกวันจันทร์และวันศุกร์ทางททบ 5สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพียง ไม่อยากให้คิดว่าเราแตกต่างกันเท่าไรแค่ลองได้พูดแค่ลองมาคุยด้วยหัวใจจะเกิดเป็นรักและสามัคคีอย่างที่พ่อท่านตั้งใจ ให้เราใช้ชีวิตอย่างพอเพียง อย่างพอเพียง ให้ใช้ชีวิตที่พ่อบอก อย่างพอเพียง